นี่ความดีที่คุณทำไว้แบบปิดทองหลังพระกำลังจะปรากฏเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แบบเกินคาดเร็วๆนี้แล้วนะคะ เอ้ย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณงามความดีที่คุณสร้างมาไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะนี่คือคลิปที่มาการันตีคุณงามความดีในตัวตนของคุณ แต้มบุญนะกุศลที่คุณสร้างไว้คุณงามความดีที่คุณทำไว้แบบปิดทองหลังพระมันกำลังจะปรากฏออกมาในรูปแบบของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แบบเกินคาดไวๆนี้อย่างแน่นอนค่ะต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำเนาะคุณงามความดีที่คุณสร้างมานะการที่คุณคิดดีพูดดีทำดีนะสร้างกรรมดีมาโดยตลอดมันจะส่งผลให้คุณได้รับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในเร็ววันนี้หรือไวๆนี้อย่างแน่นอนและต้องบอกเลยว่าเป็นความสำเร็จอันเกินคาดนะคะหากเป็นในเรื่องของการงานต้องบอกเลยว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างมาในเรื่องของการงานอาจจะส่งผลนะทำให้คุณได้เจริญเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตหรืออาจจะได้รับในเรื่องของ โบนัสนะหรือว่าได้เงินพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะไพ่ขึ้นพลังงานของความร่ำรวยค่ะนั่นหมายความว่าน่าจะมีโอกาสทางการเงินเพิ่มหรืออาจจะได้เพิ่มเงินเดือนก็ได้นะหรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจต้องบอกเลยการที่คุณทำคุณงามความดีในเรื่องของการทำธุรกิจของคุณอย่างซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้าต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าค้าขายจะร่ำรวยโอ้หรือมีโอกาสเหลือเกินว่าธุรกิจของคุณจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าเติบโตนะหรือคุณงามความดีที่คุณอาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนนะจะส่งผลให้คุณมีเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาคุณอาจจะมีโชคลาภมีลาภลอยนะลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้มีโอกาสดีๆบางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีความโชคดีมีโชคลาภเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตนะหรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณงามความดีที่คุณทำดีกับผู้คนนะหรือเป็นคนดีเป็นคนรักที่ดีสม่ำเสมอและเสมอมานะมันจะส่งผลให้คุณมีความร่ำรวยในเสน่หาร่ำรวยในเรื่องของความรักนะคุณจะมีความร่ำรวยในดวงชะตารวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยความอุดมสมบูรณ์รวยบุญรวยบารมีรวยกุศลผลบุญรวยความโชคดีรวยโชคลาภรวยความรักรวยเสน่ห์นะรวยความหล่อรวยความสวย รวยความสุขรวยความสมหวังนะคะรวยความสดใส รวยความยิ่งใหญ่ในดวงชะตาชีวิตนั่นเองเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าอะไรที่คุณทำดีมาจะส่งผลเร็วๆในภายภาคหน้าที่ต้องบอกเลยว่าไม่นานกว่านี้อย่างแน่นอนนะจ๊ะเออมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะเอ่อความดีของคุณจะปรากฏไอ้คุณงามความดีที่คุณสร้างไว้แบบปิดทองหลังพระมันจะปรากฏออกมาเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แบบที่คุณเกินคาดไปเลยค่ะ นั่นหมายความว่าชีวิตของคุณจะพลิกผันนะพลิกฟื้นนะพลิกฝ่ามือนะมีโอกาสที่การงานการเงินนะความรักความสุขความสำเร็จจะถาโถมเข้าสู่ดวงชะตาของคุณในเร็ววันนี้ แบบพลิกฝ่ามือแบบเกินคาดนะแบบยิ่งใหญ่นะ ตอบแทนคุณงามความดีที่คุณสร้างไว้ในอดีตนั่นเอง เออใครรักนายไม่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ